ขาดเก้าเก้า ยังเต็มตลาดเลยครับพี่ลองไปดูจริงดิเดี๋ยวลองไปดูดิ ถ้างั้นก็คงต้องเอามารีวิวแล้วแหละ <laughs> ไม่มีอย่างอื่นแล้วถ้าเต็มตลาดอะ ซี เอ เอ็ม เฮ้ยไม่เต็มนะ เต็มตลาดตรงไหนไม่เต็มมีกี่ตัวเองสี่สิบเจ็ดตัวเอง ได้เต็มที่สองตัว คิดใหม่วันไหนยังไม่รู้นะครับ เฮ้ยไม่แน่หรอกอาจจะมาสามตัวก็ไม่แน่หรอกคนมันดวงดีอ่ะเออคนมันจะมาดวงเนี่ยกองแช่งเยอะว่ะ เฮ้ยคุณเทนกองแช่งนี่หว่าเนี่ยชัดเจนแล้วนะแบบเนี้ย อาจจะไม่มาสักตัว <laughs> ลุยต่อผมว่ามาเลยเนี่ยถ้ามาเลยเนี่ยก็ได้มากกว่าสองตัว ดูนะคนมันจะดวงดีหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็มาได้อะทุกคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็มาได้ลุย โอ้โหไม่มาว่ะ หนึ่งครั้งไม่มาหนึ่งครั้งไม่มามันบอกอ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อน มันบอกอยู่มันออกอ่อนให้ก่อนยังไม่มามันอ่อนอ่อนให้อยู่ โอ้โหมันเปอร์เซ็นต์น้อยจังวะ ไม่มาไม่มา ไม่มามาการันตีแน่เลยว่ะดูจากทรง เฮ้ยผมสงสัยต้องใช้สูตรแล้วทุกคนสงสัยต้องเริ่มใช้สูตรแล้วณจุดจุดนี้มันเปอร์เซ็นต์น้อยหรือกันต้องน่าน่าจะต้องใช้สูตรแล้วแหละเอาสูตรอะไรดีอะ เอาสูตรอะไรดีครับ ช่วยผมคิดหน่อยคิดสูตรหน่อยดิ เอาประกายแสงไหมประกายแสงเก้ารอบไหม มันต้องใช้สูตรแล้วแหละถ้าถ้าจากขนาดนี้นะ แสงเหรอเอากี่รอบเอาแสงกี่รอบ สามจัดไปสามรอบนะสามรอบโอเคสามรอบก็สามรอบ ผมว่าได้ stage สามสักสี่ห้าตัวแหละโอ้ยถึงอ๋อเยอะไปเปล่าผมว่า อ่ะเมื่อกี้หนึ่งแล้ววะนับไม่ทัน สอง สาม โอ้โหไม่มา จบ ผมขอห้าครับ สูตรอะไรเนี่ยฟอฟอสองห่อใส่ไข่ <laughs> ผมพูดไม่เป็นนะดิสูตรอะไรเนี่ยไหนพิมพ์มาให้ผมฟังหน่อยดิพิมพ์มาแบบเต็มๆให้ผมฟังหน่อย <laughs> ผมขอห้าครับจะแลก อาร์ บี ในงบหนึ่งล้านห้าแสนคุ้มไหมไม่คุ้มครับ เอ้ยแต่ถ้ายังไม่มี อาร์ บี เล่นก็ได้อยู่นะเออถ้าได้แค่ล้านห้านี่ก็คุ้มอยู่นะ แต่แต่ถามว่ามันเก่งไหมผมว่ามันไม่เก่งนะ ผมไปสุ่มมาแล้วพี่ไตจะพัง <laughs> เกลือดิ <laughs> มันมันพูดว่าอะไรอ่ะอะไรอะไรสองห่อใส่ไข่อะไรเต็มเต็มมันคือพูดยังไงอ่ะพิมพ์ให้หน่อยดิครับเพื่อผมจะเอาไปใช้ โหยากเลยวะไอ้เหี้ย เจ็ดหยอสูตรต่อสี่ห่ออะไรสักอย่างนะจำไม่ได้แล้ว อ้าวลืมใช้สูตรเลยวะไม่วอล์ก ผมว่ามาการันตีชัวร์เลยโดยจากทรงเนี่ย สตาร์พาร์ท ไม่คาดหวังมักได้เสมอ <laughs> สตาร์พาร์ทสตาร์พาร์ททำไมเอ่ย หมื่นสี่ ได้แค่ถึง stage สามเองไม่ได้ตัวเลยอ้าวเฮียสภาพเดียวกับกูเลย สภาพเดียวกับผมเลยครับ เซตต่อ สูตร ผมก็พูดได้แค่นี้แหละครับ กดตัวเก้าเก้าสามครั้งและรอแสงสองครั้ง เซตหยอสูตรต่อสองห่อใส่ไข่ กดเก้าเก้าแล้วรอแสงสองครั้งอ๋อแสงตรงไหนอะแสงตรงเก้าเก้าใช่ไหม หรือว่าแสงตรงการ์ด เอ้ยหรือแสงตรงอ่ะหนึ่งรอบ อันนี้สองรอบป่ะ สามรอบ ลุย สตาร์พาร์เลเวลเจ็ดหกทันไหมทันนะผม อีกยี่สิบสี่เวลเองทำไมจะไม่ทันหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่ได้ออกเกมแล้วเข้ามาใหม่อ่ะสอง โอ้ไม่ได้วะ สงสัยต้องให้เครื่องฟอกไตครับ แต่คุณทิปเปิลโอไม่ได้เลยอ่ะแต้มพอๆกับผมเราไม่ได้เลยแสดงว่าผมก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ได้นะ พี่ดองโทเค็นสอหาตั้งเตะไว้เท่าไหร่หมื่นสามครับผม เสียงหายอีกแล้วแม่งเอ้ยเอาเฮ้ยมาตัวอะไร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 สเปน อ้าว ใช่ปะ โอ้ยเฮีย เฮ้ย โอ้เกินไป เฮ้ย เกินไปตรงที่มันเป็นการ์ดแดงเนี่ยแหละ โอ้โหแม่งเอ้ยทุกอย่างใช่หมด มาการ์ดแดงไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> โอ้อะไรวะเนี่ย พอเหี้ยลบเกมทิ้งแม่งเลยเฮ้ยเราให้ดีใจโอ้แม่งเอ้ย อะไรวะทุเรศเกิน โอ้อุตส่าห์มาแต่ตัวแดงการ์ดแดงโอ้แม่งเอ้ยอุตส่าห์ดีใจโอ้ย เอาไปรีวิวเลยครับโอ้ยจะร้องไห้แม่งเอ้ยถูกตัวนะปิดปี <laughs> เฮ้ยผมจะร้องไห้จริงนะเนี่ยแม่งนึกว่ามาแล้วเก้าเก้าสเปน ทีมชาติก็ใช่ตำแหน่งก็ใช่ ทีมก็ใช่แม่งออกตัวการ์ดแดงเหี้ยเอ้ยกูจะร้อง เฮ้ย <laughs> เศร้า เอาไปขายเลยครับ กดไปเร็วๆเลย เกือบสวย เกือบแตกหนึ่งแล้วแม่งเอ้ย โอ้ยเซ็งว่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้มึงกวนตีนกูจังวะเกมอะไรวะเนี่ย